โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมกลับมาอยู่ในเกม PUBG MOBILE อีกเช่นเคยนะครับผมนี่เลยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Pro Player Number One The World of the Best นะครับผมนี่เลย มือหนึ่งของโลกนะครับผมนี่ เป็นไงอ่าใกล้แล้วแหละใกล้โดนจับแล้วชิบหายแล้ว มันนะไม่ใช่พี่ โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มทีมนะครับโดยที่เราจะให้ pro player เรานำทีมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝีมือของ pro player เบอร์หนึ่งของโลกดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงดีกว่านะครับวันนี้เราก็อยู่ใน ranking อ่าแพลตินัมนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะครับผมไป let's go โอเค มาแล้ว เฮ้ย ต้องให้ pro player นำดิวะ อืมบางอาจมานำได้ไงวะเบอร์สอง pro player เราต้องนำเนี่ยบอกมันนะเฮ้ย บอกมันผมคือ number one เอ๊ต้องให้ number one โดดดิวะ
หรอหรอ หรอ หรอหรอหรอเบอร์สองเบอร์สามอ่ะ
เออ
หรอ หรอ
มึงต้องให้ pro player นำนะ
เออรู้จักรู้จัก pro player เปล่าเบอร์สองเบอร์สามมาโหล
<laughs> เฮ้ย
อืม รู้จัก pro player เปล่า
เออเดี๋ยวเรา มา เออรู้จักเปล่า
<laughs> เอาเฮ้ยใครพูดว่าพวกไก่บนเครื่องอ่ะเฮ้ยเอาปะล่ะ
เฮ้ย
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะสครูอ่ะ
ใจเย็นนะใจเย็น
สครูอ่ะ
สักครู่สักครู่เชี่ย เฮ้ย มึงดูเบอร์สองเขาพาโดดนี้น่ะโรงพยาบาล จะไปโรงพยาบาลหรือเปล่า โรงพยาบาลบ้า
อยาก อยากกินน้ำเกลือ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หมอล็อกเก็บศพเลยหมอ
ศพใคร
ศพผมเนี่ยแหละ ไม่ต้องห่วง
เอ้ยเขาไม่ลงเอ้ยโรงพยาบาลอ่ะเดี๋ยวพี่ลงเองก็ได้ไปไปลงฝั่งนู้นไปของมันเยอะเดี๋ยวพี่ลงฟาร์มโรงพยาบาลจะได้ไม่แย่งของกัน
อืมอืมว่าแต่ไม่มีคนเลยเหรอ
เฮ้ย หมาอยู่เหรอที่เล่นอยู่เนี่ย
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเขาเขาเฮ้ยเฮ้ย ทีวีวะเนี่ยเสียงทีวีวะเนี่ย
ไอ้ยิงแล้ว ใช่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 
เฮ้ยออกออกห่างได้ไหมออกห่างได้ไหม
ใช่ใช่
บอกแม่เบาๆหน่อย
ได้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 
เออ เอ้หนูอัดคลิปอยู่บอกงี้ หนูอัดกำลังอัดกับคนดังแปดร้อยล้านซับ เฮ้ยมันยิงเรียกอะไรวะ
บอทปะเนี่ย
เฮ้ย ใครนี่นี่เป็นไงยิงยิงใหญ่เลย
ได้ทีละเอาใหญ่
เออ น่ะมันยิงอีกแล้วมันยิงอีกแล้ว เอ๊ะมัน มันวอนจริงๆคนคนนี้
มีบอทยิงบอทไง
มันยิงอีกแล้วมันยิงอีกแล้ว
ยิงยิงบอทแอคสาวเปล่า
เฮ้ย ชีวินฟาร์มฟาร์มนี้ไปนะ โอเคนะเดี๋ยวพี่ไปฟาร์ม ข้างหน้านะ
โอเคพี่
เอ้ย number one พี่ปล่อยได้อยู่แล้วเชื่อพี่ไม่มีวันตาย แข็งแกร่งอย่างกับคนเหล็ก
คนเหล็กโอ้
พี่เชื่อใจน้อง น้องก็ number one อยู่แล้ว
แน่นอน
นี่แน่นอนแน่นอนด้วย
ถ้าถ้าผมลงไปแล้วชุบละอืม
ในที่ไปไงทำไมจะชุบชุบชีวิตตัวเองเหรอ เสกตัวเองขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ จะโหดร้ายเกินไปนะ
ดูพี่ก๊อฟกิบตรง
จะ เฮ้ยเก็บไว้ โอ้ยแม็ก
เอิ่ม
แม็กเทพอย่างเยอะปืนไม่มี <laughs> วัด ชุดแต่งกูครบแล้วนะเนี่ยฮัลโหล
ผมมีแค่ลูกซองกระบอกเดียวแล้วนะ
เฮ้ย ยิงแบบเป็น pro player ไงก็คือแบบยิงนัดเดียวตายห้าสิบคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ผมเอาลูกซองใส่คูณหกได้ปะ
<laughs>
ผมเอาลูกซองใส่คูณหกได้ปะพี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
จะโหดเกินไปนะ ไอ้ลูกซองใหม่อ่ะใส่ได้ใส่กาก็ใส่ได้
ถ้าผมเอาคูณหกใส่ใส่ตูตีแล้วพี่
เฮ้ย มันไม่พอดิ
แล้วก็แบบบินขึ้นบนฟ้าไปเลยอ่ะ
มันต้องใส่คูณหกบวกคูณแปดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ยิงตั้งแต่สตาร์เบอร์ยัน Military Base ไปเลยอะไรประมาณเนี้ย
เกินไปพี่
<laughs> เอ้าทำลายสถิติโลกไง คนอื่นเขายิงกันสองกิโลใช่ปะชวินก็ยิงประมาณแปดกิโลไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมสามารถยิงข้ามแมปได้เลยนะพี่
เฮ้ยยิงยิงไปมีมีละมาเลยอย่างนั้นเหรอ มันจะโหดเกินไปแล้วนะชวินมีความรู้สึกยังไงกับเกมนี้บ้าง ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา
โปรเยอะครับ
ชวินรู้สึกว่าลุงตู่สมควรได้เป็นนายกหรือไม่
มันโง่บริหารประเทศไม่ได้
<laughs> ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
มันโง่ จิ๊จิ๊อะไรนะตู้ตู้อะไรนะ
บินแน่นอนชอบกูอ่ะบินแน่นอน ติดปีกเลย อ๋อ
แล้วมันก็มีลุงคนเหลือแล้วผมไม่รู้ครับผมไม่รู้อะไรแล้ว ผมต้องมาถามผมผมไม่รู้อะ
พี่
ที่อะไรป้อมป้อมมาวะ
ใครอ่ะ <laughs> เฮ้ยเขา เขากำลังเป็นพรีเซนเตอร์ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์เนี่ยนะ รู้หรือเปล่า <laughs> ขำอะไรขำอะไร เขาอุตส่าห์แบบขึ้นโลโก้เลยนะ เขาขำอะไร ก็มันจริงอ่ะจริงป่ะ
ก็จริงอย่างที่พี่ว่าแหละนะ
เอาเขาอยู่บนโลโก้ของซีอิ๊วขาวไงเนี่ยกูกูจะบินก็เพราะอย่างนี้แหละเห็นไหม ใกล้แล้วไง
อย่างนั้น อะไรนะพี่
ใกล้บินแล้วกูอะ
เอาเฮ้ย ไอ้บอทนิโก้อะเฮ้ย เอาวะ
ชวินเก็บกิฟตรงไหมพี่อยู่ใช่ปะ
ใช่พี่
โอ้ย
เก็บไว้อยู่
เยี่ยมมาก พี่อยากได้ สโคปมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ยพี่ได้แล้วกิฟตรงไม่ต้องละ โอ้โหแต่แม็กเทพอย่างเยอะเลยอ่ะอยู่ตรงเนี้ยพี่เก็บมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ วะเนี่ย
I got supplies.
พี่พี่ก็บอกผมนั่นแหละพี่
มาเอาเลยมาเอาเลย
ปรปร
พี่ได้ยินข่าวว่าอีกคนหนึ่งนี่โดนคดีไปแล้วเนี่ยสองกระทงเนี่ย ฮะ
I got supplies.
เห็นขายขี้ไก่ไปแล้วขายขี้ไก่ไปเยอะด้วย
ต่อกระทงเลยเหรอ
ไอ้นี่เรามาเล่นเกมหรือเรามาคุยการเมือง
เราเก็บไว้
<laughs> ว้าย
เราเรา เราชิวๆไงพี่ เราชิวๆไง
เออ ไม่ถามเบอร์สองกับเบอร์สามบ้างเหรอเขาชิวกับเราปะ
โลโลภาษาภาษาเปิดไปได้เปล่า
ต่อไปไม่โกน
I got supplies.
โตโตไปไม่เป็นนายกนะไม่เอานะ
เป็นได้ดิทำไมเป็นไม่ได้
เป็นได้แต่อย่าซื้ออย่าซื้อเรือดำน้ำนะ
เออ <laughs> กูว่ากูมีแววนะ เอ้ยไม่มีของเลยว่ะไม่มีสโคปเลยอะ ว่าให้
I got supplies. I got supplies.
มา เอ้ยใครฟาร์มมาแล้ววะมีคนฟาร์มมาแล้วนี่หว่า
เจอแต่ของสาม
I got supplies.
โอ้ย
เพื่อนไปกันหมดแล้วชิบหาย
<laughs>
พี่บอกเลยนะว่าที่เรามาเล่นเกมนี้เนี่ย จริงๆแล้ว การที่เราจะเล่นที่หนึ่งเนี่ย มันง่ายมากเว้ยแต่การที่เราจะเล่นที่โหลด <laughs> มันยากมากเว้ย เราเล่นยังไงให้มีความสุขในการเล่น เล่นไม่ต้องสนใจแรงไงไม่ต้องสนใจที่หนึ่งด้วย เล่นไปวันๆนะนะ
แล้วก็ไม่สนอะไรเลยเหรอนะ
เออไม่สนแม้กระทั่งผู้นำมาแล้ว เคยเคยฟังพิเศษวะเพลงพิเศษอะ
<laughs>
เคยฟังปะ ที่มันบอกว่าอยากเดินเข้าไปบอกว่า
I got supplies.
บอกว่าอะไร
เมื่อไหร่จะลาออก
เฮ้ยไม่ใช่ โธ่ โธ่เอ้ยชวินผิดแผนเลยอืม ผิดแผนเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยเขามีสโคปกันไหมวะ
เออ
อยากได้สโคปวะ
หก หกหก
สี่สี่ก็ได้ มีหกเหรอ
สี่สี่ก็มี
มีหกเหรอ
สี่ก็มี สี่ก็มีหกก็มีเอาล่ะ
เฮ้ยพี่พี่ขอได้ปะ
เอาดิ
พี่ขอพี่ขอสิบหกแล้วกัน
เฮ้ย โอ้
เยี่ยมไปเลยใส่คา เราเราควร
พอดีผม
ตามเบอร์ไหนดี
ผมว่าไม่น่าเชื่อถือทั้งสองแล้วนะ
เฮ้ยไม่ไว้ใจเพื่อนร่วมทีมเลยอย่างนั้นเลย
เบอร์เบอร์สองดีกว่า
เบอร์สองนี่
โตเบอร์สอง
เบอร์สองยังฟาร์มอยู่ฝั่งดูที่เลย เบอร์สามก็ไปแล้วน่ะ
งั้นเราย้ายไปตามเบอร์สามดีกว่านะ
เฮ้ย เออฆ่าด้วยน่ะ
<laughs>
เฮ้ยนะชวินมีรถอยู่มีรถสี่อยู่ เออ
อุ้ยรถสี่
รถสี่รถสี่
รถรถ
รถ
รถแปดไม่มีอ่ะ
เฮ้ย สิบล้ออย่างนั้นเลย
I got supplies.
เอาสิบล้อมา นี่เลยเหรอ
อร่อย
เฮ้ยดูจากการยิงแล้วก็น่าจะโหด โอ้โหก็ยิงหมดแม็กเลยอ่ะ
ใช่ ยิงยิงบอทยิงบอทโชว์สาวเปล่า
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้ยิงใครเลย
<laughs> ไหนคน โหล ขึ้นมาเพื่อน
Marked an enemy's death crate.
นี่ใครเพื่อนมึงเขาจะเขาก็จะบอกว่าใครเพื่อนมึง
มาร์กเลยเพื่อน เลยครับไปเลยครับ
ไปเลย
เออ เออไปเลย เอาเอาเออ
เออตามกันเล ย มาสิ
เออ เออรถบัมปะเนี่ย รถบัมในตำนาน
เอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพื่อนขึ้นเขาด้วย
เอ้ย
เอา
เป็นไง
<laughs>
อ่ะธรรมดาโลกไม่จำเป็นไง แน่ถอยหลังขึ้นเขาด้วย
นี่มัน
อ๋อ
ปรมาจารย์ อาจารย์ขึ้นเขา เอาเอาเอาจะล่วงปะนะเอา เอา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 
ทำอะไร
เอา
เดินหน้าก็จบแล้ว
เอาเอาเอา
เออ
เอาเออต้องมาต้นไม้โอ้ โอ้โอ้โอ้
นี่บีบแต่ด้วยเป็นไง
เออบีบแต่เรียกด้วย โอ้
สุดสุดในร่นสุดในร่น เออไม่ธรรมดาแล้วต้องต้องมาแล้ว
ไม่ไม่ธรรมดานะ ธรรมดา
หรือเขาอาจจะมาแย่งมาแย่งตำแหน่งของ
พิเศษใส่ไข่
pro player number one of the world
นี่มัน ไม่ธรรมดาพิเศษใส่ไข่ โอ้โห
เฮ้ยดู
มัน
เหยียบคันเร่งอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ปล่อยเลยอ่ะ อ๋อ นี่มันเธอเธอตีนเพ โอ้ยอย่าไป พัก
เออเอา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 
Head toward this point.
เออรวมทีมที่ฉัน
Head toward this point.
เออ เออเบอร์สามก็
สวย
สามอยู่ไหนหน้าเอาตามเพื่อนดี
เออเอ้
เอาเอาเออ
ยต้นไม้ยิงต้นไม้แม่งทิ้งเลยดีไหม
อืมกี่เก๋า ต้นไม้กี่เก๋า
เฮ้ยอย่าบอกนะข้ามฝั่งนะ ขึ้นไปข้างบนดิ เอามาจอดทำไมตรงนี้
เอาเอา ดักสะพานเหรอ
อ่าไม่ไม่ดักเขาเปลี่ยนรถเขาเปลี่ยนรถ เออต้องไปตาม
โอ้ยพี่คน
ตามเขา
พี่คน หัวแตก แตกอ่ะอืม
อุ้ย
ก็ว่าหัว
เชวินมีอีกคนนึง
เป็นตี้ปะเนี่ยอุ้ยปลายสะพานนี้ สะพานฝั่งนู้น โอ้เบอร์สองตามของอย่างเดียว ไปคุณแปด อ้าวเก็บไปอีกโอ้เพื่อน
ปล่อยเขาเถอะ
เอาเพื่อน เฮ้ยมันเคาะ
นี่มีคูณหก
มาดิ ปลาปลา แหลกเปล่าแหลกเปล่า แหลกปลาแหลกปลา แหลกกระสุนมาเปล่า เป็นแหลกปลา นี่ เออแหลกปลา มันก็ขับรถมา
มีคนมามีคนมามีคนมา
หัวแตกไม่ต้องกลัวแตกคารถอืม
อุ้ยแหลกแหลก
นี่มันโปรของเท ไม่ต้องกลัวอืม
มีรถมามีรถมา
ยังรถให้ระเบิดเลย แต่นี่โปรเพเยอร์แบกเอง
อุ้ย
เอ้า
อุ้ยอุ้ย frame rate พี่ตก
เออ เอ้าแค่ขาอ่อนเหรอ
ขาอ่อน ขาอ่อนจากแรงเฮ้ยบนบ้านมี
Watch out!
ไปดูเอง
เฮ้ยรี รีโมทแอร์อยู่ไหน
ผมดูบนบ้านเอง อ๋อมันนั่งเนียนอยู่นู่น ยิงโคตรว่าวยิงก็ไม่โดน ก็แตกอีกหนึ่งมาดิ หรอ เออสวยสวย สวยแต่งหมดแต่งหมด
เอ้ย
ไว้บนบ้าน ไหว หลายทีม เอ้า
บนบ้านยังมีอยู่
ใช่เดี๋ยวว่ามีมีเพื่อน
อยู่ตรงสะพานน่ะน็อกสอง
โอเคครับพี่โอเคครับพี่
กำลังชุบกันอยู่
โอ้ระเบิดก็ไม่เข้า มันติดเลยวะ เข้าเลยเข้าเลย
เข้าไปได้ระเบิดไปอยู่ นี่ไงล่ะ
สวย
บานบึม
บ้านเละเป็นโจ๊กแล้ว
เฮ้ยมันขับรถมาขับรถมา
เออ
มันไปไหนแล้ววะ
ขี้เกียจเล่นตูตี
ไปไหนแล้ววะ อุตส่าห์มาเล่น แบบเพลินๆนะเนี่ยไม่ฆ่าใคร เฮ้ยมัน
เออมันเคาะมันเคาะ
ก้าวร้าวมันก้าวร้าว
เห็นแล้ว ดูดูดู
ตรงไหนอะตรงไหน ตรงไหน
นี่ไงแรกแรก
นี่ไงล่ะเข้า เข้าไปล่ะ
เออ
ทำไมพี่ไม่เห็นวะ
ครับครับครับ
Watch out!
ไอ้ไอ้ล่ะ ยังเอาบอกเลยจังหวะนี้ มันมันอยู่ตรงเขาอยู่เอาเอาตรงเขาก่อนเอาตรงเขาก่อน
ปลาแรกคนละเม็ดปลาอืม ใจเปล่า
ใจเลยล่ะ
เอ้า เออใจจริงๆด้วย
อยู่ไหนวะ
ผมก็ไม่รู้
อุ้ย เฮีย
Watch out!
อุ้ยคมเกิน
เอ้าอะไรอ่ะเอ้า โอเคต้องออก ลงแล้วเหรอ
Watch out!
ชวินมือหนึ่ง
แป๊บนึงพี่
มือหนึ่ง มือหนึ่งของพี่ เฮ้ย มันอยู่ตรงรถตรงสมกยิงให้รถระเบิดไปเลย <laughs> อ่าอย่างน้อยพี่ได้คิวหนึ่งละ เออ พี่ว่ามัน มันแปลกๆ มันคม มันคมแปลกๆ
เอามันโป
ไม่ใช่ ไม่โปรหรอก โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมก็ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
ผมฆ่าลุงตู่ได้